มื้อนี้พาทีมงานลงมาเบิ่งการเตรียมงานครั้งยิ่งใหญ่ของวัดบ้านดงมะหรี่ ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ซึ่งเพิ่นเริ่มงานกันมานะครับ เบิ่งจากภาพโดยรวมแล้วสิเห็นได้ว่าแต่ละจุดแต่ละตอนนั้นนะครับ มีความน่าสนใจทึ่งใจแปลกวิจิตรพิสดารอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบ่เคยปรากฏมาก่อน นี่คืองานสำคัญของบ้านดงมะหรี่ เป็นงานนมัสการพระเจ้าใหญ่อินนิมิตวัดบ้านดง แล้วก็ในงานที่เพิ่นยังผนวกใส่กันกับหลายๆ งานนะครับ เป็นต้นว่างานบวชชีพราหมณ์ แล้วก็มีงานที่เกี่ยวข้องก็คืองานฉลองประตูโขง ซึ่งประตูโขงของวัดบ้านดงมะหรี่นะครับ ตอนนี้ได้สร้างมาหลายปีก็มาสำเร็จเสร็จสิ้นไปพร้อมๆ กันกับพระเจ้าใหญ่อินนิมิต เพิ่นจึงได้มาจัดงานผนวกใส่กัน พร้อมกันนี้เพิ่นยังจัดงานบุญกฐิน เป็นบุญกฐินสามัคคี เป็นมหากฐินสามัคคีของวัดบ้านดงมะหรี่นะครับ จากนี่คือภาพที่น่าประทับใจทึ่งใจอย่างมากนะครับ ซึ่งบ่เคยปรากฏมาก่อนในอำเภอค้อวัง วัดบ้านดงมะหรี่ปีนี้นับว่าเป็นที่น่าชื่นชมยินดีอย่างยิ่งครับ เนื่องจากว่าเพิ่นได้มีการเตรียมงานมานะฮะ ได้เตรียมงานมาเป็นเวลาเป็นปีครับ และมีการประชาสัมพันธ์งานมาเป็นปีด้วยเช่นกัน หลายผู้หลายคนก็ต่างออกมาเบิ่งในการเตรียมงาน ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของการที่จะเริ่มงานของวัดบ้านดงมะหรี่นะครับ ผู้อาวุโสหลายผู้หลายคนต่างก็มาให้ความสนใจในเรื่องนี้อย่างมากนะครับ เรื่องนี้นะครับ นี่คือภาพที่เห็นปรากฏเห็นได้ชัด ว่าการประดับประดาตกแต่งนะ ด้วยไฟแสงสี รีวิวแสงเสียง มาพร้อมกันหมดนะครับ นี่องค์พระเจ้าใหญ่อินนิมิตนะครับ ซึ่งปรากฏตั้งตระหง่านอยู่ที่ปรากฏเห็นนี่นะครับพี่น้องครับ นับว่าเป็นที่น่าชื่นชมยินดีอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ผู้ใดไปมาก็ถือโอกาสนี้เอางานนี้มาสักการะบูชาหรือว่านมัสการพระเจ้าใหญ่อินนิมิตนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่นะครับ ในบริเวณงานเพิ่นได้เตรียมไว้หลายอย่างเพื่อที่จะให้การต้อนรับผู้แสวงบุญแสวงกุศล เป็นศรัทธาแรงกล้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กองอำนวยการเนี่ย นี่ฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นกองอำนวยการที่ทางคณะกรรมการจัดไว้บริการทำบุญนะครับ หลายๆ รูปแบบนะครับ แล้วก็ฝ่ายทางนี้นะครับ จะมีการซุ้มต่างๆ นะครับ ซุ้มต่างๆ ซึ่งเป็นการตกแต่งประดับประดา เห็นว่างานนี้นะ เฮ็ดให้พี่น้องทางบ้านดงมะหรี่ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร เกิดความภาคภูมิใจอย่างมากเลยครับ ที่จะได้แสดง ก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ ในมื้อวันที่ 30 31 ตุลาคม แล้วก็ไปจนฮอดมื้อวันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ นอกจากจะมีพิธีการต่างๆ แล้วมีการบวชชีพราหมณ์ในมื้อวันที่ 1 วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของบริเวณ พิธีพราหมณ์นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายก็เตรียมพร้อม ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ญาติธรรม ผู้แสวงบุญแสวงกุศลทุกท่านเด้อครับ มาร่วมบุญนำกันที่วัดบ้านดงมะหรี่ ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ มื้อนี้ยังเป็นมื้อโฮมงานเตรียมงานอยู่นะครับ พอสิถึงมื้องานแท้ๆ สิคึกคักส่ำใด พี่น้องลองดู มื้อวันที่ 3 พฤศจิกายนครับ สิมีการแสดงฉลอง ชื่นชมยินดีกับการบุญการกุศลครั้งนี้ โดยการมีมหรสพหมอลำมาเล่นมาแสดงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นหมอลำซิ่งวงใหญ่ ดิวจิตรฉรีญาครับ นั่นคือส่วนของการแสดงมหรสพนะครับ แต่ว่าส่วนของการแสวงบุญแสวงกุศลพี่น้องครับ นี่คือองค์พระเจ้าใหญ่อินนิมิตตัวจริงนะครับ เพิ่นได้ประดิษฐานอยู่ ณ ที่แห่งนี้ เป็นความสำเร็จ ความพึงพอใจ ภูมิใจของพี่น้องบ้านดงมะหรี่ พี่น้องมาเบิ่งมาร่วมมาชมกันได้ วันที่ 30 31 ตุลาคม และเมื่อวันที่ 1 ที่ 2 3 พฤศจิกายนเด้อ มาเบิ่งพร้อมๆ กันครับพี่น้องครับ ผมด้วยความเป็นครับพี่น้องครับ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญนำกันครับ กับช่องยูทูบ Cherd Sangkla คู่วินิสาร รายงานพี่น้องครับ